ออกเด้อคุณนาย ย่านบ่ละย่านแม่ฟ้าใสบ่ เอามาพี่มาพี่อุ้มอื่น คุณนาย คุณนาย เบิ่ง เบิ่งคุณนาย คุณนายเจ้าบ่ย่านติ คุณนายบ่ได้ย่านเลย อันนี้ก็ทำความสะอาดให้ เอาคนละก้อน ตัง เจ้าบ่ย่านเขาตินี่ ฮะ ตังบ่ได้ย่านเลย นอนเซยบ่ฮู้ว่าไผสิมาเลย มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้อง อากาศครึ้มนะคะ ถ้าลุ้นกันนะคะ ว่าคุณนาย เจ้าบ่ย่านจักหน่อยเลย เบิ่งแม่ฟ้าใสได้บ่แม่นอุ้มบุญ นอนเซยเลยคุณนาย นี่ย่านบ่นี่ เออเดี๋ยวไปญาติอีหยังเขา ย่านบ่ย่านบ่ เซยเลย คุณนาย เพื่อนมา อีหยังท้อง เก็บทำความสะอาดให้เขา แก๊งวัยรุ่นนะคะวัยรุ่น เออมาเป็นหมู่เลยแต่แนว อ๋อเอาอย่างล่ะเอาก้อนทองคำมาแบ่งกัน แม่ นี่แหละค่ะสร้างบ่ฮู้จักว่าแบ่งกันกินได้ ได้แล้วก็จะเอาไป เอาไปกินไกลๆย่านเขาหยาด ลมแรงพี่น้องเอ้ย บ่มีฝนถ่าฝนก็บ่มา ฟ้ามืดฟ้ามัว แซ่บบ่ ฮะอุ้ม บรรยากาศยามเช้านะคะ ลมเย็น คาดว่าบ่มีแดดตกมัน จักว่าครึ้มอีหยังนั่นเบิ่งแม่เพิ่น หอบหนี ย่านลูกได้กินน้ำ พุ่น เขาบ่ฮู้แบ่งกันได้ มีแต่ผู้ใดได้กินหลาย แปลว่าดี ลูกกินอยู่กับญาติไปเมิด นิสัยช้างนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หวงของกิน อย่าไปเล่น อย่าไปเล่นโชค อย่าเล่นบอกคุณนายอย่าเล่นอย่าเล่น ย่านบ ย่านอุ้มบอโชค ใช่ มื้อนี้ว่ารถสับปะรดสิมาคือบ่ทันเห็น แหน่ แหน่ อ่าตังตัง ตังตังตัง โอ้ยเนาะหมู่เจ้านี่ โอ้ย ญาติท้องญาติก้อนท้องกัน หวงกัน เฮ้ย ไปกัดน้องให้หยัง อันนั้นก็บ่ยอมแพ้เขา อุ้มมาหำเลยแม่นบ่ฮะอีหลามาหำติ นี่คุณนายนี่ขี้ดื้อ อย่ากัดกัน อยู่นำกันบ่ฮู้ฮักกันเลยหมู่เจ้านี่จักอีหยัง อุ้มเป็นกรรมการให้ติอุ้ม เป็นกรรมการให้ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ